พี่น้องจ๋า พาไฟ ปลาเห็ดมันปู นี่ เห็ดไข่ดอกสวยมากเลยตัวนี้ โอ้โหย สมบูรณ์แบบ perfect this one ปะเนาะ
Big, huh?
กินเห็ดตัวนี้ห้ามกินแอลกอฮอล์ร่วมนะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ด โอ้เห็ดผึ้งทราย เนาะ ขาแดง ไม่เอา
Not good?
Not yummy. อันนี้สวนใกล้ๆบ้านนะคะ
Oh.
ไม่ได้อยู่นะคะ เห็ดผึ้งทรายจ้ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ <laughs> โอ้ขี้นกขี้นก บ้านเมืองเขาเก็บเห็ดผึ้ง อันนี้ไอเก็บเห็ดผึ้ง อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันเห็ดผึ้งทรายนะถ้าเอิญบ่ผิด อย่างนี้ เห็ดดิน เห็ดหน้าแร่
What is this? Yeah.
นี่ค่ะ เห็ดดิน เห็ดตะไคร้ นี่ค่ะ เห็ดดินนะจ๊ะ เห็ดหยังก็เก็บเด้ออายนะ มามา โอเค perfect husband be quiet like that okay เสียดายมันแก่หมดเลยพี่น้องเบิ่งนะ โอ้เสียดายขนาดเลย อันนี้มันแก่หมดเลย แก่มาเลยจ้ะ เสียดายขนาดเลย เห็ดดิน ตรงนี้พอได้อยู่นะ ไอ้บ่รู้ว่ามีดที่ไอ้ปัดนะจักอยู่ไส โอ้ยนี่ ค่ะทุกคน เห็ดดิน หน้าแร่นะคะ เห็ดดินนี้มีทั้งกินได้บ่กินได้กินบ่ได้นะจ๊ะ โอ้โหไปตั้งไกลบ่ได้คลิป บ่ได้เก็บเห็ด มาเก็บอยู่ข้างเฮือนเลยนี่ <laughs> เป็นหนึ่งเนาะ มันแก่แล้ว นะคะ จะกัดทันเกิดตอนได้จนแก่ละ หน้าแล แข็งอยู่ก็ได้นะ สวย
You swim machine.
นี่ เห็ดดินในตู้แซ่บเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดดินก็แซ่บเห็ดผึ้งก็แซ่บจ้ะไปค่ะ เห็ดผึ้ง <laughs> สโมโบเลต เห็ดผึ้งหวาน โอ้ยโบเลตนั่นไงไม่รู้น้องเอาเวลาไหนมาโต นะคะ ฝนก็คือเพิ่งตก คือ ไปละ ไอซีหนึ่งแล้วจ้ะรอบนี้ ตำแจ่วค่ะพี่น้องกิน เห็ดตะไคร้ แข็งอยู่เลย สวย โอ้ แข็งนะเนี่ย นี่ เห็ดไข่ดอกสวยมากเลยตัวนี้โอ้โหย สมบูรณ์แบบ perfect this one ปะเนาะ
Big, hein?
สวยมาก นี่คุณจอน โอ้แป๊บเดียว <laughs> อือหือ เวลา2 ทุ่มเลยนี่พี่น้อง เห็นหน้าแรก แปลก บ่มีทาก ไปค่ะ ปู <laughs> first มันปู ดอกเดียว สวยเนาะ <laughs>
Attends.
นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า พาไฟ มาเห็นเห็ดมันปู นี่เป็นไปได้เห็ดมันปูออกไกลบ้านอาขี่ไปจักกิโลเมื่อกี้นี่
I found many, huh?
เออ <laughs> นี่ค่ะ พอดี อือหือ สวยงามปานใดเนาะ เดี๋ยวมือจะไปซื้อถุงมือ นี่แป๊บเดียว <laughs> นะคะ เห็ดผึ้งเลือดนะคะ เห็ดแม่มด กินเห็ดตัวนี้ห้ามกินแอลกอฮอล์ร่วมนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มนะคะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวเนาะ ก็ได้ทั้งเห็ดแก่เห็ดหนุ่มบางนี่เห็ดตะไคร้ ส่วนมากจะเป็นเห็ดดินนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เป็นเห็ด ผึ้งแม่มดนะคะ คันตะเลนจ้ะ มันปู โอ้ยกรอบมาก สำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะด้วยขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย